สวัสดีค่ะสส
ครับ
ถ่ายรูปเลยถ่ายเลยนะ
ครับ เดี๋ยวพบก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์
ก็ เวียดนามที่มาสวมสิทธิ์เนี่ยอันนี้ค่ะทางใน การแจ้งความไปแล้วจะมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้เท่าที่คุยท่านสสเนี่ยนะก็คือตอนเนี้ยทราบว่าท่านสสไปแจ้งไว้ที่บ้านจำแล้ว นะแต่ตอนเนี้ย ที่ตำรวจได้หลักฐานเนี่ยมันไม่ได้รถไม่ได้
ต่างตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับมีกล่องเปล่าแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ครับที่เป็นภาษาจีน พอใช้ Google เนื้อทุเรียนจากประเทศไทยส่งออกไปประเทศจีน ซึ่งไม่ควรจะพบอยู่ที่นั่น เพราะถ้าบอกว่าจะเป็นของเจ้าของโรงงาน มันก็ควรจะอยู่ที่โรงงานเพราะที่นั่นเนี่ยมันไม่มีทุเรียนไทยอยู่เลยเปล่า และที่นั่นสองตู้มันคือทุเรียนเวียดนามแกะเนื้อ มันเลยทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันจะมีการลักลอบ เอาทุเรียนแกะเพราะว่ามันมีรถเปล่าหนึ่งคันที่เราเจอวันนั้นเนี่ยที่ผมกับปลัดเองก็สอบถามจนกระทั่งได้ความและมีคลิปชัดเจนที่คนขับ บอกว่า รถคันเปล่ามันมาจอดรอทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเถ้าแก่ให้มาขนถ่ายทุเรียนเพื่อไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเชื่อมโยงเหตุการณ์กันได้ครับก็เลยเรื่องนี้ครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเพราะว่านอกจากเรื่องฉลากแล้วนะครับผมว่าสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้อง วันนั้นเนี่ยมีการสอบถามจากทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วก็ได้ความว่าเถ้าแก่ให้มารีแพ็คทุเรียนณจุดเกิดเหตุเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีแรงงานอยู่เลยแม้แต่คนเดียวแล้วก็มีชาวบ้านนะครับขับมอเตอร์พ่วงข้างมาบอกผม ว่าเขา ให้หลบ
ในส่วนนั้นก็ให้ทางปกครองสืบสวนไปในส่วนของเกษตรเองอ่ะถึงจะไปเอาข้อมูลนำเข้าส่งออกจาก กรมวิชาการว่าบริษัทเนี้ยนำเข้าประวัติการนำเข้าเป็นอย่างไรแล้วก็บริษัทเนี่ยเอาข้อมูลของบริษัทให้เราว่าเขาอ่ะส่งออกนำเข้าอย่างไร
ตรวจสอบเงินส่งออกย้อนหลังนะในของจังหวัดมันมียอด อยู่ มันตรงค้างนี้
ก็จะมีข้อมูลที่ผ่านด่านกักกันพืชนะคะที่กรมวิชาการส่งให้อ่ะ ที่จังหวัดเนี่ยนำเข้าอยู่2ประเทศนะคะนำเข้าทุเรียนแกะเม็ดแช่แข็งเนี่ย ของบริษัทเนี้ยนำเข้าเวียดนามอยู่ 50,000 ตันนะคะแล้วก็ของนำเข้าของอินโดนีเซีย 48,000 ตัน
ถามว่ารู้มีพาณิชย์จังหวัดด้วยพาณิชย์ไม่ได้มาแล้วทีนี้ดูข้อมูลนะที่ศุลกากร ที่นำเข้าส่งออก
นั้นที่ผมตั้งข้อสังเกต ตรงนี้ก็คือถ้ามีการแพ็คจริงตรงฉลากกับตรงขั้นตอน
พันหนึ่งถูกไหมทุกคนเป็นไปได้ในหลักเศรษฐศาสตร์ก็ขาดทุนแล้วมันเขาต้องมาทำเป็นแต่หน่วยงานกันเรามาขัดเขาเองข้อมูลนะที่ 50,000 กว่าตันดีแล้วที่ส่งออกมาที่นำเข้ามาเนี่ยส่งออกไปในรูปอะไร มันมีข้อมูลอยู่แล้วหลักฐานต้องส่งออก เรามีการเปิด LC ไม่ใช่ไม่ได้ส่งออกได้เลยเราต้องเปิด LC หลักฐานที่มันคาไว้ทั้งหมด เพราะว่าถึงปลายทางจะมีการโอนเงินได้
ผมขออนุญาต ท่านผู้ว่า
ก็ทำทั้ง freeze dry และเอาทุเรียนผลสดที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยมีทุเรียนผลสดแกะเนื้อและส่งออกทุเรียนแกะเนื้อด้วย ผมถึงตั้งข้อสังเกตว่าในโรงงานเดียวกันเนี่ยเอาทุเรียนผลสดมาแกะเนื้อ รถและอุปกรณ์โค้ดเหล่านี้ไว้ก่อน แล้วค่อยขอก่อนก็จะให้ว่าเอกสารมาแสดงให้มันเคลียร์ก่อน ถึงการสอบรถเปล่าและเอกสารเนี่ย
วันนี้ตัวประหลัดเป็นตัวพระศาสตร์
ครับ
สับสนบอกว่าพอมันนั้นบอกตรงนี้ของเกษตรได้ไหมเพราะการทำผิดถ้าไม่แน่ใจโทรมาถามผมก็โทรหาอัยการก่อนแต่ตัดสินใจไม่มั่นใจข้อกฎหมาย
ครับใช่ครับรวมถึงมันต้องตรวจสอบ
เขียนไปแล้ว
กำชับทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่
ใช้หน้าตามปวิอาญา
ครับ
ของหน่วยคือแบบของหน่วยมันต้องวางกฎหมายตัวนี้
ครับ
ของมีกฎหมายกลัวว่าทุเรียนจะต้องเสียไม่โอ้ไม่ได้อย่างนี้มันเกิดสงสัย ครับที่ใช่สิ่งที่เป็นความผิด
ท่านสสแล้วก็ทางเกษตรกรนะครับที่ว่าณตอนนี้ ทางจังหวัดพยายาม ควบคุมหรือพัฒ
ครับ ขอหน่อยให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยไปดูด้วยนะพรุ่งนี้ศูนย์ธรรมเข้าไปด้วยศูนย์ดำรงธรรม
ได้ครับครับ
ศูนย์ดำรงธรรมเข้าไปด้วย